อ่าโอเคครับตอนนี้ผมอยู่ที่งานบางแสนสี่สิบสองนะครับและตอนนี้
อบอุ่นด้วยบรรยากาศก็ดีนะครับด้วย ความรักจากกองเชียร์นะครับอย่างที่บอกว่า
หลายๆคนเข้าเส้นชัยมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมอยากจะสัมภาษณ์นักวิ่งฟูลแรกนะครับว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างหลังจากที่สามารถ
คนวิ่งไม่ท้อคนรอไม่ทิ้งจริงๆนะฮะวันนี้ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเรานะครับก็ต้องบอกว่าสนุกสนาน
พิชิตมาราธอนครั้งแรก
นะครับด้วยบรรยากาศของกองเชียร์
ที่นี่ได้นะครับตอนนี้กำลังหาอยู่ว่าไม่รู้อยู่ไหนบ้างนะ
ตลอดตั้งแต่ช่วงตีสองครึ่งเลยทีเดียวนะฮะ
ยังมีเนี่ย ยังมีคนมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวค่อยไปคุยกับเพื่อนๆกันนะครับ อ่าโอเคเรามาเจอนักวิ่งฟูลแรก
ไม่
สวัสดีครับ
โอเค
เป็นอย่างไรบ้างวันนี้
งั้นคุณเป็น
เหนื่อยมากครับ
ทีมโอ้โห
เหนื่อยมาก
<laughs> มาก
ซ้อมถึงไหม
ซ้อมสูงสุดสามสิบโล
สามสิบโลกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ใช่ครับ
นะครับช่วงไหนที่เราวิ่งดีบ้าง
อ่า
เอ่อช่วงวิ่งดีที่สุดก็คือตั้งแต่สิบกิโลถึงสามสิบ
ครับผมเป็นไงฮะ
ถึงสามสิบโอ้วิ่งดีเลย
แต่ช่วงแรกอ่ะแย่เลยก็คือผิดแผน
ฟูลแรกที่บางแสนเออ
อ่าอ่า
เกรงว่าอากาศจะเย็นกว่านี้
ทำไมฮะทำไมส่วนส่วนใหญ่
แต่พอเริ่มปุ๊บ
อ๋อ
heart rate คือไปโซนสี่โซนห้าเลยครับสี่กิโลแรก
อ๋อไปอ่าใช่ใช่
อ่าบรรยากาศแล้วก็ภาพรวมการจัด
กิโลแรก
แล้วพอช่วงหลังสามสิบเป็นต้นไป
ช่วงหลังก็ heart rate ลงมาแล้วพอเรากินน้ำเนาะแล้วก็ราดน้ำ
อาหารเครื่องดื่มที่มีผลด้วยเห
อ่า
heart rate ก็ลงมาตามปกติ
รอ เอ
อืมฮะ
ก็วิ่งได้ heart rate
อ
ครับแล้ววันนี้จบด้วยเวลาเท่าไหร่ครับ
หกชั่วโมงสองนาทีเสียดายเสียดายมาก
หกชั่วโมงสองนาที
โอ้โห
โอ้เกือบทำซับหกได้
ใช่ครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอบหน้า
ปีต่อไปรอบหน้าจะทำสถิติง่ายขึ้นกว่าเดิมนะแต่ต้องซ้อมนะครับ
ได้
โอเคขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับ
ชูมือหน่อยแล้วด้านหลังชูมือ
ฟูแรกเหรอครับ ทำไมถึงไม่ติดบิบมา
โอ้
อ๋อไม่ติดอายเขินๆกลัววิ่งไม่จบ
อะไรฮะอะไรฮะ อะไรฮะ
แต่จบใช่ไหมครับ จบด้วยเวลาเท่าไหร่ครับ
เอ
อ๋อโอเค
อสุดยอด
ยากไหมสนามบางแสน
โอ้โห
ไม่ยาก
แค่ซ้อมไม่ถึง
ปีหน้าจะมาแก้มือไหมครับ
ด้วยครับ อะไรฮะ
อ๋อมาแปลว่าติดใจแล้ว
เอ อ
นะ อ๋อมาด้วย มาด้วยนะ
ขอบพระคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เข้าสู่เส้นชัยของบางแสนในครั้งที่แปดครับ
มาเจอฟูแรกครับ สวัสดีครับเป็นอย่างไรบ้างครับขอคุยหน่อยวันนี้
ยินดีต้อนรับด้วยฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ตังแกในใน
อ่าเป็นไงบ้างพอเข้าเส้นชัยมาแล้ว
ก็ ก็ มันตามเป้าที่ตั้งไว้ค่ะ
อีกนิดเดียวเลย
อ่าครับ
เพราะว่าเป็นฟูลแรก
อ่าฮะ
ตั้งไว้หกครึ่ง
มองกล้องมองกล้อง
อ่า
มองกล้องวิ่งมองกล้องมองกล้อง
ก็เข้าหกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ด
เกินมานิดๆนะคะ
อ่าสุดยอดมากถึงตอนนี้เพราะว่าอากาศวันนี้ร้อนมาก
เออ
เพราะว่าดูคลิปคุณตังด้วยว่าเมื่อก่อนที่จะมา
อ่าครับ
มาที่เนี่ยค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะฮะ
ครับ
ที่ว่าให้วิ่งทันอะไรอย่างเงี้ย
มาเลย
อ่า
แล้วก็นี่เขาแฟนเขาดูคลิปคุณตังบ่อย
ครับครับ
ตอนไปวิ่งศรีจันทร์ตอนไปวิ่งอะไรก็ดู
เย้
อืม
ท่านเยอะ
อ่ามาครั้งแรก คาดว่าครั้งต่อไปจะต้องมีมาราธอนที่สองไหม
ก็ถ้าก็จะไม่ค่อยวิ่งเยอะก็จะวิ่งแค่บางแสนนะคะ
เขาบอกว่าฟูลแรกมีครั้งเดียวในชีวิต
อ๋อ
เขาจะเอาสนามนี้ไว้เป็นอย่างเดียว
พี่ครั้งต่อไปคือต้องเป็นฟูลสองนะต้องเป็น
อ่าฮะครับ
แต่ half เนี่ย
ครั้งที่สองที่สามแล้ว
อ่าปีที่แล้วก็ half แรกคือล็อตโต้ครั้งแรกได้ทั้งคู่
อ่าครับ ครับ
แต่ปีที่แล้ว half อากาศดีกว่านี้ค่ะ
อ่าใช่ใช่
ก็เลยตั้งเป้าไว้สาม
แน่นอน นะครับก็เชื่อ
อืม
ก็ทำได้สองสอง
ว่านี่เป็นบททดสอบ
ครับ
เก้าคือจบได้แบบดีกว่า
นะฮะ นะครับเป็นบท
อ่าครับ
ค่ะ
สำหรับ
ครับ
แต่คือไม่ค่อย weight ไม่
หลายคนที่จะมาแบบ พัง
อ่
ค่อย
กำแพงตัวเอง
านะ
อะไรอย่างเงี้ยกันเลยกล้าม
ทลายความกล้านะครับหลาย
ขาค่ะไม่ค่อย
ใช่ใช่ใช่มีผล
คนที่แบบว่าจะลงฟูลแรก
แล้วเป็นคนไม่
มีผล
นี่ก็ซ้อมมาอย่างหนักนะ
ชอบอากาศร้อนด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็หลาย
แต่ขอบคุณ
อ่า
คนรู้สึกว่าเฮ้ยคิว
คุณตังมากนะคะเมื่อกี้ในเลส
ครับ
ให้กำลังใจครู
ไม่ผ่านด้วย
ครับ
แรกตลอดเลย
ครับสุดยอดครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างครับเข้าเส้นชัยมาแล้วตอนนี้
อ่าเหนื่อยครับ
เหนื่อยนะ
แต่ว่าก็มีความสุขดีฮะ
อ่า
อ่าขาหายตั้งแต่กิโลที่สามสิบแต่ว่าได้อ่าเขาเรียกว่าอะไร
<laughs>
ได้แผนการซ้อม
ครับ
อ่าช่วงแรกไม่จากอ่าจากพี่ตัง
อ่า
ได้ได้แบบไม่ต้องเร่งมาก
เอาละครับทักทายสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านด้วย
ไม่ต้องเร่งมาก
แล้ว
นะที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้กับบางแสนสี่สิบสองชลบุรี
มันฟูลแรกแต่ว่า สมัครไปแล้วเพิ่งตรวจเจอว่าเป็นโรคหัวใจด้วย
นะครับ
มาราธอน สองพันคนครับต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศแห่งการ
อืมตอนที่เจอแดดเป็นไงมั่ง
หน้าไหม้เลยนะ
celebrate ต้อนรับนักวิ่งกลับเข้าสู่เส้น
หน้าไหม้เลย <laughs> นะ
มากครับเดี๋ยวปีหน้าเจอกันขอบคุณมากสำหรับ
ชัยในโค้งสุดท้ายกันแล้วฮะ
อ่าโอเคครับยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับเย้เป็นไง
แผนซ้อม
ฟูลแรกฟูลแรกสนุกจบไปห้าชั่วโมงสิบแปดนาทีแต่ว่าวิ่งวิ่งให้สนุกวิ่งให้สนุกจบแบบไม่เจ็บดีกว่า
บ้างครับ โอ้โหสุดยอด วิ่งให้สนุก นะครับ
ฟูลแรกสู้ๆครับมั่นใจในมาตรฐานบางแสน
นี่ นะตรงไหนที่ยากที่สุดของบางแสนสี่สิบสอง
ยากที่สุดน่าจะเป็นเนินปลายๆแล้วแหละเพราะว่าเราเราเริ่มล้าแล้วเริ่มล้าแต่
อ๋อเนินปลายๆ อ่า
สวัสดี
ว่ายังยัง jog ได้อยู่
ใช่อืม
jog jog เคาะๆยังได้อยู่
ตอนนี้เราเหลือแค่
พอคอได้อยู่
มีตากล้องเราต้อง
เหลือเก้านาทีว่า
jog
อ่ามีตากล้องเราต้องจ็อก
<laughs> มีตากล้องเราต้อง jog เออเราสู้ๆอยู่แล้ว
อ่า <laughs> ครับ
เจอกันทุกปีเจอกันทุกปี
ก้าวหน้า
อ่านี่แปลว่าติดใจแล้ว
แน่นอน ต้องมาอีกต้องมาอีก
อ่าต้องมาอีกนะครับ
ถ้าไม่ได้ทรัพย์สินไม่เลิก
อ่ะก้าวเข้ามาก้าวเข้า
อ่า
อ่าเอางี้ดีกว่า
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท้ายครับเจ็ดนาทีสุดท้ายเราจะ
โอ้ตรงนี้น่าอิจฉาครับฟูลแรกได้ได้
cut off หน้าเส้นกันแล้ว
อะไรนี่คุณได้ดอกไม้เลยเหรอ <laughs> เป็นไงบ้างฟูลแรกจบด้วยเวลาเท่าไหร่
วันนี้ใครที่ได้เก็บฟุต
หกชั่วโมงเท่าไหร่เอ่ย
ที่พวกเราทุกคนได้ร่วมกันต้อนรับ
หกชั่วโมงสี่สิบสี่
นักวิ่งนะตั้งแต่
เป็นอย่างไรบ้างยากไหม
โอ้โหช่วงเวลาช่วงเช้าเลยทีเดียวนะครับที่
ประมาณ
เวฟแรกได้เริ่มทยอยเข้ามาไม่ว่าจะเป็นนักวิ่ง elite นะครับแชมป์ไทยคน
ครึ่ง ครึ่งมาราธอนนี่ก็เริ่มจะยาก
อ๋อ
แรกแชมป์
แต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยแล้วนะครับ
หญิงไทยคนแรกนะครับเข้าสู่เส้นชัยแล้วตอนนี้
แล้วตรงไหนที่ยากที่สุดของบางแสน
เหลือเจ็ดนาทีของการวิ่งที่เราให้ระยะ
โอ้เขาสามมุกครับ
เขาสามมุกตรงนั้นเลย
เวลาเจ็ดชั่วโมงครับ
ยาก
กำลังล้าเลย
เราปล่อยตัวตั้งแต่ตีสองครึ่ง
ล้า
นะ
คุณ
เลย
อ่ะแล้วทำยังไงตอนนั้นทำยังไง
ตลอดเส้นทางที่หลายคน
ใจล้วนๆเลย
ใช้ใจล้วน
นี่คือความสุขจริงๆครับ
ใจล้วนๆเพื่อเพื่อ
ๆอืม
เพื่อนางเลย
<laughs>
เราต้องผ่าน cut off ไปให้ได้
อ๋อ ก็เลยว่าต้องยังไงก็ต้องมาให้ถึงประคองประคองไป
ครับ
อ่า
อ่ะ
คำถามต่อไปคือต่อไป ปีหน้าจะมาอีกไหม
คุณดูขบวนนี้สิฮะ
<laughs>
We Love บาง
เอ๊ะ
ปีหน้าต้องพาคนนี้มาแล้วล่ะ
แสน
อ๋อเอาเอาเอาให้จบ
เย
ทั้งคู่
จะได้ไปด้วยกันได้จบด้วยกัน
นะครั้บอ่าโอเคขอแสดงความยินดีด้วยครับ
โอ้โห
สุดจริงๆค่ะวันนี้เกือบไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
เกือบไม่ไหวจบด้วยเวลาเท่าไหร่ครับ
อ่าสิบเออหกห้าสิบห้า
หกห้าสิบห้าโอ้ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เอง
ใช่ค่ะ
เป็นไงมั่งครั้งแรก <laughs> บรรยายมาเลย
อ่อนซ้อมไปนิดค่ะ
ระบายมาเลย
เดี๋ยวรอบหน้าต้องซ้อมหนักกว่านี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อต้องซ้อมต้องซ้อมหนักแปลว่าติดใจแล้ว อยากจะทำให้ดี
ใช่ค่ะ
นะคาดว่าถ้าปีหน้าถ้าซ้อมเต็มที่อยากจะได้เวลาเท่าไหร่
ก็ ห้าห้าสิบแล้วกันค่ะ
อ๋อนี่อ่าขยับขึ้นมานะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสุดยอดครับ
ขยับทีละนิด
ฟูลแรกครับ
จบด้วยเวลาเท่าไหร่ครับ
เออไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจก็คือเอาง่ายๆ
เกือบ cut off ครับผมอีกนิดเดียว
เกือบ cut off นะเป็นอย่างไร
สามนาทีสุดท้าย
อ่าเป็นอย่างไรบ้างกับบางแสนสิบสองปีนี้
ยอดภาคภูมิใจมากครับ
สุดยอด
ซ้อมไม่ถึงแต่จบครับผม
อืม อ๋ออ่าซ้อมไม่ถึงซ้อมเท่าไหร่เอ่ย
ซ้อมเพิ่งได้ half มาสองรอบเองครับ
ได้ half สองรอบ
ใช่
ก็ประคองประคองมา
ประคองประคองมาครับค่อยๆหนีค่อยๆหนี
อ่า
cut off มาเรื่อยๆเลยครับทั้งสามสิบสี่สิบไปเรื่อยๆเลยครับ
ตรง อืมตรงไหนที่ยากที่สุด
ผมว่าสามสิบสี่สิบครับ
อ๋อก็คือสุดท้ายมันหมดแรง
หนี cut off แหละหนี cut off แหละ
อ่าอ๋อหนี cut off ตลอด
เหนื่อย หนีหนีครับหนี
หนีตลอด
หนีฮะหนีครับ
แต่ก็ผ่านมาได้
ผ่านมาได้ครับผม
ผ่านมาได้เอาแบบนี้ปีหน้าจะมาอีกไหม
มาแน่นอนฮะมาแน่นอนมันต้องมาทะลุมิติตัวเองก่อนฮะ
มาแน่นอน นี่นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับครับเราเจอกันปีหน้าคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขัอบคุณครับ
บเย้ เรามาเจอฟูลแรก
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอ้เป็นไงบ้างฟูลแรกวันนี้
โอ้ย เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
อันนี้มีเพื่อนมาลาก
ใช่ใช่ให้เพื่อนช่วยลากพี่
อ๋อ ตรงไหนยากที่สุดตรงไหนยากที่สุดเนี่ย
ผมว่าบนสะพานชลมาศยากสุดนะพี่เพราะว่ามันมันมันยาวไปเลยแล้วมันมองเห็นปลายทางแล้วก็
อ่ายากสุด มันยาว ใช่ไหมมันมันมันกวนความคิดของเราเมื่อไหร่จะถึง
ใช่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 
นะฮะแล้วอากาศวันนี้ยอมรับว่า
ดีนะดีนะแต่มาร้อนๆตอนสักแปดเก้าโมงนะแต่ตอนช่วง
อืม
เอ่อเช้าเช้าโอเคอยู่ครับ
อ่า คืออยากจะบอกว่าปีนี้ร้อนมาก
จริงป่ะ
จริง
เหรอ
ร้อนมากใช่
แต่ตอนตีสามอะร้อน
อ่า
อ๋อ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 
อ่าแปลว่าวิ่งไหว
ได้ได้วิ่งไหวแต่ที่แต่ที่ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่มาช่วยลาก
แนวแนวนี้ไหวแนวนี้ไหว อ่าอ่าเพื่อนๆมาเข้ามาหน่อยสุดยอด เออสุดยอดนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเย้อ่าตอนนี้มาเป็นไงบ้างครับเลีย cut off มาเลย
เรียนเลยพี่ คือถอดถอดใจตั้งแต่สามสิบห้าแล้วครับ
อ่า
ก็
เพราะเหตุใดกมสามห้าเกิดอะไรขึ้น
ตะคริวมาเต็มเต็มเลยพี่
ตะคริวมา
ตะคริวมาครับ
แล้วอากาศตอนนั้นน่าจะร้อน
ร้อนมาก
ร้อนมาก
อากาศอากาศน่าจะมีส่วนมากๆครับ
อืม
กัดฟันจนถึงกิโลที่สี่สิบครับ
อืม
ก็
โล่ง
โล่งร้องไห้เลย
<laughs> สี่สิบแล้วแล้วมาถึงนี่วิ่งเข้าเส้นชัยไหมหรือว่าเดิน
วิ่งครับ
วิ่งใช่ไหมเอารอรอ
รอๆครับ
นะไม่ให้ไม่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 เดินแก้ไม่ไม่เดินให้เขินนะ
ไม่ไม่ดีกว่า
นะเอาเต็มที่ก็ขอแสดงความยินดีนะครับครับยินดีด้วยครับข้างหน้านะเป็น
ขอบคุณมากครับ
นักวิ่งที่เรียกว่าเลีย cut off กันมาเลยนะ สุดยอดมากแต่ละคนผ่านมาได้นะครับ อาจจะร้อนหน่อย นะโอ้ดูหน้าตา pacer ครับ หน้าตา pacer ที่แบบ ไม่ไหว เป็นอย่างไรบ้างเลีย cut off มาเลย
ใช่ค่ะแบบวิ่งวิ่งแซง cut off ทุกทุก cut off เลย
อ๋อเหรอ
ไปถึงจุด checkpoint อะค่ะ
อ่า
แบบเหลือประมาณห้าร้อยเมตรคือวิ่งแซง
อ๋อหมายถึงว่าเราตาม pacer ตลอด
ตามตาม ใช่แล้วก็แบบ
จนกระทั่งพอ pacer motivate บอกว่าเอารีบแซงรีบแซงเราก็ค่อยไป
ใช่อะก็แซง ใช่ทุกครั้งก็จนรอดมันได้
แล้ว อืมแล้วมีจังหวะที่ท้อไหมคือกลัวไม่ทันแล้วถอดใจแล้ว
ท้อตลอดตอนกิโลยี่สิบแปดเหลืออีกแบบสิบห้านาทีสองโล
อ๋อ
ก็ใส่เลย
อ๋อ
แล้วแต่มีคนท้อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ยอม
อ่า แต่ตอนนั้นมันร้อนมากเลยนะร้อนใช่ไหม แต่แบบเราสู้
มันมาแล้วอ่ะ
นะมันมาแล้วต้องเอาให้จบ แล้วสามห้าสี่สิบก็คือยากหมดเลย
ยากทุกตรงแล้วยิ่งสี่สิบยิ่งยากค่ะมันขึ้นเนินแล้วเหมือนแรงมันจะ
นะยากหมดเลย อ่า
เราเราเราก็แบบ
พอหลังจากผ่านกมสี่สิบเป็นยังไงมั่ง
ชิลแล้วเพราะอยู่หน้า cut off แล้ว
ใช่
เดินเลยเดินชิลหนูตั้งไว้หกห้าแปดได้ตามเป้าเลย
<laughs> อ๋อโอเคแปดตามเป้าสุดยอดครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับปีหน้ามาอีกไหม
ใช่ เออเขาคิด
ขอคิดก่อน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ สัมภาษณ์ฟูลแรกหน่อยครับ สัมภาษณ์ฟูลแรกหน่อยครับเป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้
จะตายครับพี่
จะตายหนี cut off ตลอดเลยไหม
มาหนี
ช่วงโลที่ สามสิบแปด
สามสิบแปดอ๋อก็สุดท้ายแล้วนะ
ใช่ครับพอดีแวะ แวะถ่ายรูปกัน
อ๋อแวะอ่าโอเคแล้วเป็นไงบ้างตรงไหนยากที่สุด
น่าจะ น่าจะซ้อมไม่ถึงพี่
อ๋อซ้อมไม่ถึงการซ้อมไม่ถึงทำให้เราวิ่งลำบากวิ่งยาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอืม
ซ้อมไม่ถึงด้วยแล้วก็ ประมาทด้วยครับ
อ่าฮะอืม
เจลไม่พร้อม
เจียวมานะเอาแบบนี้ปีหน้าจะมาอีกไหม
ต้องดูก่อนพี่
<laughs> ต้องดูก่อน
ถ้าเกิด เพิ่มความมั่นใจกว่านี้ก็อาจจะมา
อ๋อก็คือเดี๋ยวต่อไปถ้ามีเวลาซ้อมเต็มที่ค่อยว่ากัน
ได้เดี๋ยวผมก็ลอกตารางพี่เลยเพราะว่าครั้งนี้ผมก็ลอกตารางพี่
นะ อืมครับ ครับอืมนะขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีด้วยครับ <laughs> จบแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
แต่ครับตั้งแต่โลสิบแปดตะคริวกินครับ
แตก อ๋อ อ๋อเหรอ
ลากลากตัวเองมาถึงเส้นชัย
อ่า อืมตอนนั้นวิ่งเท่าไหร่แล้วสิบแปด
ยอมครับ สิบแปดเอ่อหมายถึงว่า
วิ่งเร็วไหมวิ่งเร็วไหม
ไม่เร็วครับ ประมาณ แปดเจ็ดครึ่งประมาณนี้ครับ
อ๋อก็คือเคาะเคาะมาเรื่อยๆแต่ตะคริวมา
ใช่ใช่ ตะคริวมาก็เลยลากตัวเองมาแบบตอนแรกผมนั่งแล้ว
โอ้สิบแปด อ่า
นั่งแล้วแบบไม่ไหวแล้วแต่มีพี่ที่เป็นนักวิ่งอ่ะช่วยนวดขาให้
ครับ อืม
ก็เลยลากตัวเองมาต่อได้แล้วก็เดินยาวมาเลยพี่
อ่าเดินยาว
เดิน pace สิบยาวๆมา
อืมอืม
เหมือนที่พี่บอกใน YouTube แบบ
อ่าใช่ใช่
ลากตัวเองมาแล้วก็ cut off cut off สี่สิบผมก็ sprint มาแบบ
โหด มากเลยนะ อ่า อืม
เดี้ยงเดี้ยงเดี้ยงเข้ามา
อ่า
ใช่ก็คนสุดท้ายเหมือนกัน
โอ้สุดยอดมาก ใจแบบว่าใจเด็ดมากหลายๆอ่าหลายๆคนนี้ถอดใจนะเอาจริงๆหลายๆคนถอดใจ
ใช่ตอนแรกผมนึกว่าไม่ได้แล้วเพราะแบบเขาก็แบบ ใช่ ลากตัวเองเข้ามาจนได้
อืมแล้วรู้สึกเป็นไงมั่งพอเข้าเส้นชัย
รู้สึกแบบ จดจำไปเลยครับ
จดจำไปเลย
ใช่แล้วก็แบบ
เข็ดหรือว่ายังไงเอ่ย
รู้สึกขอบคุณพี่เขามากกว่าพี่ sweeper ที่ช่วยแบบพยุงเข้ามาครับแล้วผมก็กระเปกกระเปกมา
อ๋ อ อืมอืม อ๋อ
ใช่
โอเคสุดยอดมากนะครับ
ครับพี่
เอาแบบนี้ปีหน้าอยากมาแก้มือไหม
ปีหน้าต้องต้องซ้อม อยากมาแก้มือมาก
อยากมาแก้มืออีกอยากวิ่งให้ดีขึ้น
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็แต่ต้องมาลุ้นอากาศอีกรอบนึงนะอากาศร้อนวันนี้ร้อนมาก
ใช่ร้อนมากครับร้อนสุดๆใช่ครับ
นะครับใจสุดยอดมากๆมาถึงตรงนี้เป็นตะคริวตลอดทางขอแสดงความยินดีด้วยครับครับยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับพี่ ครับผมครับ
จบด้วยเวลาเท่าไหร่เอ่ย
หกห้าศูนย์ครับ
หกห้าศูนย์เลีย cut off มาเลยนะครับตรงไหนมีตรงไหนที่ถอดใจไหม
เกือบแตก ยี่ห้าออกโลยี่ห้าแล้วเดินยับเลย
ยี่ห้า เกิดอะไรขึ้น
แตกครับ ไม่ถึง
แตก อ๋อไม่ถึง แล้วตอนนั้นตัดจัดการตัวเองยังไงเอ่ย
ไม่รู้ยังไงก็ตามเขาไปเรื่อยๆเก็บไปทีละคนสองคนใช่ครับ
อ๋อก็ตาม เพราะว่าเราก็ยังแบบว่าอยู่ในโซนแบบว่ายังไม่ไม่หลุด cut-off
ใช่ครับยังตามหกหนึ่งห้าอยู่ตอนนั้น
อืม
ยังมีมีมี buffer ไว้ไว้อยู่
อ่าก็เลยเคาะมาเรื่อยๆ
ใช่ครับขอบคุณ
ตรงไหนที่ยากที่สุด
สามมุก
เขาสามมุก
ใช่
คือมันหมดแล้ว
เนินแล้วเนินอีก
แล้วจะต้องให้ขึ้นอีก <laughs> แล้วตอนพอถึงทางตรงสุดท้ายเป็นไงมั่งเห็นเส้นชัยอยู่ข้างหน้า
ลูกดีแต่ว่า jog แล้วครับ jog ค่อยๆ
jog แล้ว
jog ได้แล้วใช่เพราะว่ามัน
ค่อยๆ jog อืม
jog ลงมาจากสามมุกแล้ว
อ่า
ใช่
ก็เลยแบบว่า
ขอบคุณตารางซ้อมครับ
ครับครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับครับจบด้วยเวลา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ห้าห้าสี่
ห้าห้าสี่ sub หก
ครับ
เป็นอย่างไรบ้าง ฟูลแรก
ร้อน
ร้อนนะ <laughs> ร้อนมีมีตรงไหนถอดใจไหมถอดใจหรือว่าถอดใจด้วยความร้อน
สามสองอ่ะคือ
สามสอง
แบบเราวิ่งแฟลตมันอยู่เรื่อยๆแล้วพอสามสองมันก็มันก็เนินนะครับก็ก็ไปเรื่อยๆครับ
อ่าอ่า อืม แล้วเป็นไงมั่ง
ก็ happy ครับ
happy
พอจบแล้ว
อยากมาแก้มือไหมอยากมาแก้มือไหม
อาจจะต้องไปซ้อมให้ดีกว่านี้
อ๋อซ้อมให้ดีก่อน
ให้ให้ให้จบก่อนที่มันจะร้อนนะครับอาจจะต้องแบบซับผ้าอะไรแบบ
อ่าอ๋อ คืออย่างน้อยเดี๋ยวขอไปซ้อมก่อน
ครับ
นะขอไปวิ่งเรื่อยๆก่อน
อ่าฮะ
ถ้าเอาแล้วซ้อมถึงมามาใหม่แน่นอน
ใช่ครับแต่อาจจะยังไม่ใช่ในเร็วๆนี้
นะครับ ยังไม่เร็วๆนี้ไม่เป็นไร
คร
นะตอนนี้ขัอให้พักก่อนขอแสดงความยินดีด้วยนะครับครับขอบคุณครับอ่าตึงหมดแล้วนะครับตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับฟูลแรกวันนี้จบแล้ว
บ ครับ
อ๋อนี่ cut off เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยคัน <laughs> หนี cut off เลยตรงไหนเอ่ยตรงไหนกมไหนมั่ง
อ่า กิโลเมตรสี่สิบ
สี่สิบตอนนั้นอยู่ข้างอยู่หลัง pacer อยู่หรือว่าอยู่หน้า pacer
อยู่หลังอะค่ะแล้ว
อยู่หลังด้วย
ใช่
ก็ต้องวิ่งแซง pacer ก่อน ใช่ไหม
นาทีเดียว
อ๋อนาทีเดียวกัดฟัน ก่อนกมสี่สิบเนี่ยเราผ่านเขาสามมุกเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้โหขาตะคริวแบบ
อ๋อเป็นตะคริวด้วย
<laughs> เหนื่อยมาก
ขึ้นก็เหนื่อย ลงก็เหนื่อยกว่าจะถึงสี่สิบนะ
ใช่ รู้สึกว่าไอ้จากสามสิบห้ามาสี่สิบนี่แบบ
เหนื่อยมาก เนาะเหนื่อยมากมันร้อน
ตรงขึ้นเขาด้วยค่ะ
อ่าใช่เพราะว่า cut off ตรงนั้นมันบีบเวลามันบีบนะแล้วพอ ผ่านกมสี่สิบถึงทางตรงสุดท้ายรู้สึกไง
โอ้ย ค่อยโล่งหน่อย
ค่อยโล่งหน่อยสบายเพราะมันเดิน pace สิบสองได้
อ๋อ
นะแล้วพอเข้าเส้นชัยปุ๊บ
เหมือนโอ้โหโล่งเลยค่ะ
เบาโล่งสบายใจนะครับแล้วหลังจากนี้
ยังไม่รู้เลยค่ะ
<laughs> ยังยัง ให้ให้เวลาคิดให้เวลาคิดก็คือมันต้องไปซ้อมหรือไม่ก็ไปวิ่งวิ่งสักสักอันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะประมาณตัวเองได้ว่าเออเราจะไปฟูลต่อหรือเปล่า
เหมือนเหมือนเคยวิ่งแต่แบบสิบกิโลอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
นะครับ อ่านะ
พอขึ้นมาสี่สิบสองก็
เหนื่อยน้อยเหนื่อยน้อยใช่ใช่ใช่มันต้องซ้อมให้ถึงแต่วันนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับได้ประสบการณ์นะครับ
ซ้อมไม่ค่อยถึงด้วยแล้วค่ะ ค่ะโอ้โหประสบการณ์แบบ
ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับครับขอบคุณครับ <laughs> อันนี้ฟูฟูแรกกี่คนเลย
หนูใส่แว่นก่อนสองคน
ด้วยไหม ด้วย สองคนเป็นอย่างไรบ้างจบด้วยเวลาเท่าไหร่กัน
โอ้ย
สี่ชั่วโมงห้าสิบหก
อ่าสี่ชั่วโมงเลย
โอ้ยเร็วมาก
เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณค่ะหกชั่วโมงสี่สิบห้า
นะ อ่านี่มาแนวมาแนวเรียว cut off นะตอนที่อยู่ แบบว่าหกชั่วโมงสี่สิบห้านี่เป็นยังไงมั่งท้อท้ออะไรบ้างไหม
หนูเริ่มท้อตั้งแต่กิโลเมตรที่สามสิบเริ่มเดินเพราะว่าหนูซ้อมมาตอนกิโลเมตรถึงซ้อมถึงแค่สามสิบโล
อ่า อ๋อ
ใช่
มันก็ซ้อมแค่ไหนมันก็ได้แค่นั้น มันก็หมดนะแล้วตอนนั้นแดดร้อน
แดดร้อนค่ะ
แดดร้อนมาก
มันเหนื่อยตรงขึ้นเนิน
อืม
ทัน cut off ตลอด
อ่า
แรกๆตอนกิโลเมตรที่สามสิบห้ากับยี่สิบเอ็ดอ่ะหนูเร็วกว่าประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม อืม
แต่ว่าพอมาสี่สิบโลเนี่ยเร็วกว่าแค่สิบห้านาที
อ่า
มันเริ่มแบบหมดพลัง
แบบเออมันหมดแล้วนะก็เอาตัวรอดมาได้อ่าถามอีกคนหนึ่งวิ่งซับห้าเลย นะ
คาดมากเลยอ่ะ
เกินคาดทำไมถึงวิ่งดี
อาจจะเป็นเพราะเติมเจลบ่อย
อ่าครับ
แล้วก็แวะ ขอโทษค่ะแวะฉีดสเปรย์ทุกจุดเลย
อ่าครับนะ
แล้วก็ดื่มเกลือแร่แทนน้ำ
อืมอืม ก็คือทุกๆอย่างมันเติมได้เต็มที่แล้วเราก็มีแรง
ซ้อมถึงเพราะว่าตารางซ้อมพี่ตัง
ต้องซ้อมถึง อืม
ใช่ซ้อมตารางของ
เหรอเฮ้ยจริงๆตารางซ้อมเบามากมีเอาไปมีเอาไป adapt off แปลว่าซ้อมเป๊ะๆเลย
ซ้อมแล้วอ่ะ
แปลว่า อ๋อแปลว่าทุนทางร่างกายถึง ดังนั้นพัฒนาต่อได้ นะไปหาโค้ชดีๆนะครับหาโค้ชดี
อันนี้หนูฝึกกันเองตามตารางหนูไม่มีโค้ชเลย
ๆอ่าใช่คือบางทีถ้าเราทำ sub ห้าได้ มันก็สามารถที่จะทำแบบว่าเป็นมีความเป็นเลิศได้ไงสำหรับผู้หญิง เนาะดังนั้นถ้าอยากไปต่อก็ลองดูอ่าถ้าถ้าถามแบบนี้อยากไปต่ออีกไหม
ได้ อยาก
อยากอ๋อเขาวิ่งดีอยู่แล้ว
เวลาเขาดีอ่ะ
<laughs> นะเขาดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเรามาทีหลังไม่เป็นไร นะก็รอดูว่าสนามไหนที่มันง่าย
ใช่สนามที่โหด
หรือ อาจจะเป็นแบบว่าเราซ้อมให้เต็มที่เนาะแล้วค่อยมาแก้มือ
ใช่
นะ
มาแก้มือ
ได้ New พี บี ง่ายกว่า <laughs> นะนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับ เอ๊สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับฟูลแรก
ค่ะพูดแล้ว
เป็นอย่างไรบ้างครับ
ปวดขาไปหมดเลยค่ะ
ปวดขาจบด้วยเวลาเท่าไหร่ครับ
หกจุดสามแปดสองหก
อ่ากำลังร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยค่ะ
อ่า เป็นอย่างไรบ้างสนามนี้สนุกมาก
สนุกมากสนุกมากค่ะ
มีตรงไหนที่ท้อไหมครับ
ตรงเนินเขาสามมุก
เขาสามมุก
ค่ะ
เพราะตอนนั้นน่าจะหมดแรงกันทุกคน
ใช่เดินเหมือนซอมบี้มาเลย
นะ อืมแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ห่วงอะไรเพราะว่าเราก็ยังอยู่ในเวลา
ใช่ใช่ยังอยู่ในเวลาค่ะ
นะก็ผ่านแน่นอน อ่ากับเป้าที่ตั้งไว้ก่อนแข่งกับหลังแข่งเหมือนกันไหม
เอ่อ ตั้งเป้าไว้หกจุดสี่ห้า
หกสี่ห้า
ได้หกจุดสามแปด
อ่าดีดีขึ้น อ่าก็ถือว่าโอเค
ค่ะค่ะ
แต่ว่าซ้อมถึง
ซ้อมไม่ถึงก็อ่านมาจากของพี่นั่นแหละค่ะว่าถ้าถ้า
อ่าถ้า อ่าครับ
สามสิบ
อ่าฮะ
กิโล
ครับ
ถ้าต่ำกว่าห้าชั่วโมง
อ่า
อย่ามาเลยพี่บอก
จะมานะ
แต่ว่าซ้อมถึงค่ะซ้อมค่ะ
แต่ซ้อมถึง ไม่งั้นไม่มีปัญหา
ค่ะ
นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณ
อ่าอีกคำถามหนึ่ง ปีหน้าจะมาอีกไหม
ไม่ค่ะ
มาอีก
ไม่มีลอตโต้ได้บางแสนที่เด็ด
อ๋อครับ
ค่ะ
โอเค สี่สิบสองมาไหมปีหน้า
มาค่ะ
มาแน่นอนติดใจแล้วอยากมาแก้มือเนาะ
ใช่
นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วเจอกันปีหน้านะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้ทำอะไรมานี่ใครทำให้ใครทำให้อันนี้ <laughs> เป็นไงมั่งฟูลแรก
หนัก
ซ้อมมาน้อยครับพี่
ซ้อมมาน้อย
ใช่
ซ้อมสูงสุดเท่าไหร่เอ่ย
สามสิบ
สามสิบไม่น้อยแล้ว
อ้าว
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์
ผมรอดได้เพราะเพจพี่เลยนะ
อ๋อ
ผมทำเพจตามพี่พี่เลย
อ่า
มีแรงบันดาลใจ
อ๋อครับแล้วตรงไหนที่ยากที่สุดของ
สะพานยาวใช่เพราะมันท้อมันไกล
สะพานสะพาน อ๋อมันท้อนะครับ
แล้วก็หมดตั้งแต่เขาสามมุก
ใช่
อ่ามันร้อนด้วยใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ร้อนมาก
จบด้วยเวลาเท่าไหร่ครับ
ผมหกสองศูนย์ชั่วโมง
หกอ่าโอเค
หนึ่งสี่
อ่าก็ยังโอเคอยู่
ตั้งเป้าไว้หกหลุดไปนิด
อ๋อมันหลุดนิดนึงพอถึงกมที่สี่สิบผ่านจุด checkpoint สุดท้ายรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ยังไกลอยู่แต่รู้สึกว่ามันเข้าใกล้แล้ว
ยังไกลอยู่ อ๋อมันเข้าใกล้แล้ว
แต่รู้สึกว่ายังไกลอยู่เพราะขาเราแบบไม่ไหวแล้ว
ยังไกลอยู่ อ่าพอเข้าทางตรงสุดท้ายเป็นไงมั่ง
ใช่ มันรู้สึกมีไฟขึ้นแต่ก็หมดไฟเหมือนกัน
อ่า <laughs> ไม่ถึงสักที
ประมาณนั้น
มีไฟแบบ
ใช่
นะ
พอเห็นซุ้มปุ๊บมีไฟเลย
ใช่
<laughs>
พยายามวิ่ง
อืมเข็ดไหมครับ
เก็บครับแต่จะเก็บให้ทุกเดี๋ยวจะไปจะเก็บไอ้มาเอ
เอ ทีเอ็ม
ที เอ็มแล้วก็ไปพัทยา
อ๋อ
เอ ที เอ็ม ลงยี่สิบเอ็ด
แต่เก็บอย่างละงานแค่นั้น
อ๋อครับ
คิดว่า
ก็คือไปเรื่อยๆนะถ้าถ้าซ้อมถึง
ก็น่าจะ
ก็อาจจะลงฟูต่อ <laughs> ยิ้มแล้วยิ้มแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับเย้
ติดตามเสมอ
ครับ <laughs> สลักเหรียญเรียบร้อยแล้ว
สลักเหรียญเลยค่ะ
จบด้วยเวลาเท่าไหร่ครับ
ห้าชั่วโมงหนึ่งนาทีค่ะ
เท่า พลาดไปนิดเดียวเกือบได้ซับห้า
แวะเติมลิฟต์
ขอแวะเติมลิฟต์
หนูแวะเติมลิฟต์ก่อนเลย
ขอเข้าเส้นชัยก่อน
ใช่ค่ะ แวะเติมลิฟต์ก่อนเข้าเส้นชัยเดี๋ยวไม่สวย
นะ อืม อ่าเป็นไงมั่งกับสนาม
อ่า
BANGSAEN42
เป็นฟูลแรกที่หนูรู้สึกว่ามันเมื่อยมาก
เมื่อยมากนะ
เพราะว่าตรงสะพานชนววิถีแล้วก็เนินต่างๆ
อืม
คือแบบหืมที่สุดแต่ว่ามันมากค่ะ
อ่า อืม
แล้วก็เอ่อเหล่าแบบว่าพี่ๆทั้งลูกโป่ง
อ่า
sweeper อะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้กำลังใจกันสุดๆรวมถึงแบบเอ่อนักวิ่งทั้งหลายก็คือให้กำลังใจกันมากๆเลยค่ะ
อืม อ่าครับ อ่า
อืมปีหน้าอาจจะมาแก้มือ
มาแก้มือ
อ่าเพราะว่าปีนี้หนูซ้อมน้อยหน่อย
อาจจะต้อง อ๋ออาจจะต้องแบบว่าวิ่งให้เร็วหน่อยจะได้มีเวลามาเติมลิฟต์
<laughs> ก็แวะเติมลิฟต์อยู่ดีอ่า
<laughs> โอ้แต่วิ่งเก่งนะ นี่ฟูลแรกได้เกือบ
ใช่
sub ห้าแปลว่าเก่งมากแปลว่าซ้อม
ไม่ได้ซ้อมเท่าไหร่ค่ะใช่
ไม่ ไม่ได้ซ้อม มากสุดเท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบเอ็ดค่ะ เพราะว่าหนูลงทางงานฮาร์ป
อ๋อวิ่งวิ่ง half อยู่แล้ว
<laughs>
อูแปลว่าแข็งแรงแปลว่ามีต้นทุนทางร่างกายดี
อ๋อขอบคุณค่ะ
นี่ถ้าแบบว่ามีโค้ชดีๆ sub four ได้เลยนะ
เอ่อ
ระดับนี้
พอดีจริงๆก็อยู่กับโค้ชเดี่ยวอะค่ะอ่าแต่ว่าหนูไม่ค่อยได้ทำการบ้านตามตารางเลยค่ะ
อ๋อ อ่าอ่า
ก็ต้องขอโทษโค้ชด้วย แต่ว่าเต็มที่จริงๆ เต็มที่กับงานมากๆค่ะ
อืม
ก็เคาะมาเรื่อยๆ ตามจังหวะที่โค้ชบอกเลย
อ่า
ค่ะ แล้วก็อยู่ในเวลาที่ที่ตั้งเป้าไว้อยู่ค่ะ
เนาะมีโค้ชดี
ใช่ค่ะ มีหลุดไปนิดนึง ไม่น่าแวะเติมลิฟต์เลย
นะ
<laughs> รอบหน้าจะเผื่อเวลานะคะ
<laughs> อ่าแปลว่าติดใจแล้ว
ติดใจค่ะ
ติดใจนั้นปีหน้าเจอกันครับ
<laughs> เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับเย
เย้
้ โอเค ฟูลแรกแต่ใส่เสื้อ half บางแสนนี่อ๋อเพิ่งอาบน้ำมา
เพิ่งอาบน้ำมาพี่ พี่บอยใส่เสื้อพี่บอยมาพี่บอย
อ๋อ อ่าเป็นไงบ้างวันนี้ จบด้วยเวลาเท่าไหร่
เกือบเจ็ดชั่วโมงนะพี่
จริงเหรอ เลีย cut off มาตลอดโดนแซงไหมโดน pacer cut off แซงไหม
ไม่เคยไม่
อ๋อไม่ไม่ไม่ให้เขาแซงก็คือเราก็เลี้ยงเลี้ยงมา
เลี้ยงมาตลอด
ตรงจุดไหนที่ยากที่สุด
แดดร้อนนะพี่
แดดอ๋อเจอแดดไม่ไหว อากาศร้อน
แล้วขึ้นเขาสามมุกก็เดิน
มันหมดแรงแล้วเนาะอืมปีหน้าอยากจะมาอีกไหม
เดินยาวเลยครับพี่ อยากมาครับ
<laughs> อยากมาอีกแปลว่าติดใจ
ครับผม
นะอยากอยากอ๋อแปลว่าทำสถิติแบบนี้ไว้แล้วไงใช่ไหมต่อไปจะได้ทำ พี บี
ครับ
ทำ พี บี ง่ายๆหน่อยถ้าให้คะแนนบางแสนเต็มสิบให้เท่าไหร่เอ่ย
แปดได้ไหมครับพี่
ได้แปดอ่า
เพราะผมมา ไม่ทันเจลสองครั้งเลยอ่ะสองจุดผมไม่ทันได้กินเอาเจลเลยครับ
อ๋อ อ่า อ่าเพราะว่าบางทีเราคาดหวังว่ามันน่าจะช่วยเราได้นะ
พี่บอยทำตารางให้ด้วยครับ
อืม
ครั้งแรกเลยครับ
อ่า สุดยอดนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอบคุณคร
ครับผมครับพี่ตังั
บอันนี้มากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งฟูลแรก นะครับจบด้วยเวลาเท่าไหร่
ใช่ หกชั่วโมงเก้านะ
สิบเก้ามาด้วยกัน
แต่พี่พี่โรดเท่าไหร่ห้าชั่วโมง
ห้าจุดสี่ห้า
แต่พี่จบก่อน
โอ้โห อ่า แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับ
แย่
บรรยากาศ
สนุกดีครับ
สนุกดีค่ะ
สนุกดีสนุกดี
แต่ว่าร้อน
ร้อนตรงไหนยากสุด
ใช่
ก็ตั้งแต่กมสามสิบ
กมสามสิบ แปลว่าร่างกายมันไม่ไหวแล้ว
ใช่
ซ้อมถึงไหมซ้อมถึงไหม
โดดซ้อมไปสามสัปดาห์
แต่แต่พี่แต่พี่ซ้อม
ตามตามตารางของพี่ตังนะ
อ่า
แต่พี่เราซ้อม
แต่พี่เขาซ้อม
หาพี่ว่าซ้อมนะครับ
ใช่ค่ะใช้ตารางของพี่เลย
อืมนะ
ใช่ตารางพี่เขา
ถ้าแบบนี้ ปีหน้าอยากจะมาแก้มือไหม
ปีหน้าอยากมายี่สิบเอ็ด
น่าจะ
อย่ามาเยอะเอ็ดขอคิดไว้ก่อนสี่สิบสองรู้สึกว่ามันยากไปหน่อยน่าจะไหวเอาไหม พี่เอาไหมพี่เอาไหมปีหน้าเอาอีกไหม
สี่สอง พี่เขาถามมาสี่สอง
เอาอีกไหมปีหน้า
ถ้ามาก็มา
อ๋อถ้าใครมาก็มานะครับแต่ก็ถือว่าบางแสนน่าน่าจะชื่นชอบนะ
ค่ะ
ไม่ระยะไหนก็ก็ลงได้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับเป็นไงครับฟูลแรก
น่วมครับ
นวมจบด้วยเวลาเท่าไหร่ครับ
หกชั่วโมงถ้วนเลยครับ
หกชั่วโมงถ้วนนะข้างหลังเป็นไงมั่งเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ครับ หกชั่วโมงถ้วนครับพี่
หกชั่วโมงถ้วนนะครับอ่าออกออกมายังไม่เสร็จยังไม่เสร็จตรงไหนที่ยากที่สุด
เหนื่อยเลยครับ เออเนี่ยผมว่าโค้งไงเนี่ยขึ้นขึ้นเนินละสุดท้ายเนี่ย
ของบางแสน ขึ้นเนินไอเขาสามมุก
ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าทอแล้ว
ไม่ คือเราหมดแล้ว
ใช่หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแต่ยี่ห้าโลแล้วพี่
หมดแล้ว อืม <laughs> พอได้เลย
ไอ้ที่เหลือคือฝืนมา
อ๋อที่เหลือฝืนมา
ฝืนมา
เอาจริงๆเหรอตอนที่เราอยู่โรงแรมเนี่ยได้นอนกันหรือยัง
โอ้ยนอนไปน้อยนึง
นอน นอนนอนหนึ่งพี่นอนไม่หลับ
นอน
นอนไม่หลับ
อืมมีผลไหม มีผลต่อการวิ่งไหม
ก็นิดนึงพี่ผมว่านิดนึง
นิดนึง นิดนึง
ครับ
นะแต่ก็แบบเคาะๆมาเรื่อยๆ
ก็เข้ามาจน ใช่
มันร้อนจริงๆ
ใช่มันร้อน
ปีนี้เป็นปีที่ยาก
ครับ
นะครับแต่ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับที่ประสบความสำเร็จปีหน้ามาอีกไหม <laughs> ค่อยว่ากันนะครับโอเคครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ โอเคครับก็วันนี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการสัมภาษณ์เพื่อนๆที่จบฟูลแรกกันนะครับก็วันนี้จริงๆสนามยากนะครับสนามค่อนข้างที่จะยากอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับก็เลยอยากจะรู้ถึงความรู้สึกสำหรับเพื่อนๆที่ วิ่งฟูลแรกนะบางคนนี่แบบเลียคัทออฟมาเลยนะ ก็ยากจริงๆนะครับแต่ก็เชื่อมั่นว่าทุกคนก็ประสบความสำเร็จนะครับมีความชื่นมื่นนะครับเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเพื่อนๆนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมกันนะ ก็เราได้ทำสามคลิปด้วยกันนะครับมาที่นี่ทั้งทีทำสามคลิปซะเลยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะไปโคราชมาราธอนต่อนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นนะครับวิ่งลงวิ่งระยะฮาล์ฟนะครับก็เดี๋ยวถ้าจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์นักวิ่งในรูปแบบไหนอีกก็เดี๋ยวจะได้ นำเสนอให้กับเพื่อนๆในครั้งต่อไปนะครับ โอเคครับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเราค่อยพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยอะไรครับพี่
กินนมกินนม เอานมให้ลูกกินก่อนนมนม
สุดยอดสุดยอด
นมนมนม
เป็นไงมั่งได้
นมนม
ไปยืมเข้ามาหรือยังไง
อ๋อของน้องยิน
ของยังยิน
อ่ะนมนมนี่
นะครับ พี่อันนี้มันโชว์ไม่ได้ <laughs> โอเคยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับพี่